Okay. Hey. Okay.
Baby card นี่
Card,
Card นี่นะ
Okay.
ลูกอ่อนของแอลมอนด์นะทุกคนพ่อบ้านซื้อมาเขาไปกินเอาไปกินกับไอ้เกลืออร่อยอร่อยนี่ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะทุกคนพ่อบ้านช่วงบ่ายนะนางบอกว่านางอยากกินตับแกะย่างเขาเป็นช่วงรอมฎอนใช่ไหมแล้วร้านตับแกะย่างที่มันขายตามแบบตามร้านอาหารก็คือเขาจะเปิดแค่ตอนเย็น แล้วเราก็คืออยากกินตอนนี้เลย ก็คืออยากกินตอนนี้พ่อบ้านก็เลยว่าเออโอเค ถ้างั้นอยากกินตอนนี้แล้วเราก็ออกมาซื้อกันดีกว่าพ่อบ้านก็เลยมารับเบลกับเด็กๆนะ ทุกคนก็มาซื้อที่ร้านที่เราเคยมาซื้อไก่หมักอะไรที่ตับแกะอะไรเนี่ยที่เราไปปิกนิกกันเป็นร้านประจำที่เราอยู่แถวบ้านใกล้ๆบ้านเราเราก็จะมาซื้อที่นี่นะเบลขับรถออกมาจากบ้านก็มาถึงที่ร้านแล้วนะทุกคนพ่อบ้านกับอดินก็เข้าไปแล้ว เบลก็นั่งอยู่ในรถกับน้องอนาเนาะเดี๋ยวจะตามเข้าไปทีหลังนะ ทุกคนไปเราไปดูว่าข้างในมันมีอะไรขายกันเบลจะกินตับแกะย่างพ่อบ้านบอกว่าอยากจะย่างแบบสไตล์แบบเอาหม้อกระทะแบบไทยๆเอามาย่างแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินกับข้าวอะไรเงี้ยนางบอกอยากกินแบบนั้นก็โอเคจัดไปแล้ววันนี้เราก็จะมาซื้อกันนะทุกคนไป เราไปดูว่าข้างในมันมีอะไรกันนะ เราไปดูกันเลย
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านประจำที่เบลกับพ่อบ้านชอบมาซื้อนะทุกคนเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้บ้านดี แล้วก็รู้สึกว่าร้านนี้เขาเปิดใหม่แล้วมันแบบสะอาดปลอดภัยและกินได้ไม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะจ๊ะก็คือในร้านนี้เขาก็จะมีแบบของขายเยอะมากเกี่ยวกับพวกเนื้อสัตว์เนื้อปลาเนื้อกุ้งอะไรมีหมดมีทั้งแบบแช่แข็งไม่แช่แข็งมีแบบสดแบบไม่สดมีหมดเลยทุกคน คือเขาก็จะมีเนื้อขายแล้ว signature ของเขาก็จะมีตับแกะขายอยู่ที่นี่เป็นเครื่องในอะไรประมาณนี้ แบบมีเป็นแบบ 30 กีบอะไรสมองมีหมดนะทุกคนก็จะมีชั้นบนก็ที่เบลจะมาซื้อวันนี้ก็จะเป็นตับเนาะพ่อบ้านบอกว่าอยากกินตับแกะชั้นล่างน่ะที่ชั้นที่สองก็เป็นมีสีขาวๆด้วยนั่นก็คือเป็นแพ็คของตับแกะเขาจะขายแบบรวมเป็นแบบเครื่องในมีทั้งปอดมีทั้งอะไรด้วย แต่ว่าอีกชั้นหนึ่งชั้นบนสุดก็จะเป็น ตับวัวเขาก็จะตับวัวมันก็ใหญ่นะทุกคนเขาก็จะตัดขายแบบใส่แพ็คเป็นแพ็คเลย แล้วก็เป็นตับต่างหากเนาะทุกคน ตับแกะค่อนข้างจะรสชาติหวานกว่าตับวัวนะทุกคนจากที่เบลเคยไปกินมา ตับวัวค่อนข้างจะแบบว่าย่างไปแล้วจะรู้สึกว่าแข็งรสชาติจะไม่ค่อยหวาน แต่ถ้าเป็นตับแกะนะถ้าเขาไปย่างนะจนย่างเตาถ่านแล้วก็จะโรยเกลือนิดนึงนะเรามากินกับขนมปังทุกคนมันเลิศมันอร่อยมันหวานมาก ถ้าใครได้มาลองตับแกะย่างเขาจะมีขายเป็นแบบขายอยู่ข้างทางเป็นตามร้านเลยนะทุกคนมันก็จะมีพวกตับแกะย่าง หัวใจพวกกระเพาะอะไรเงี้ยเขาจะเสียบไม้เป็นไม้เล็กเหมือนบาร์บีคิวอะเสียบไม้เขาก็จะย่างเป็นไม้ละ10 บาท20 บาทอะไรประมาณนี้เขาจะย่างขายอยู่ตามร้านตามข้างทาง แต่ว่าส่วนมากเขาจะขายเฉพาะตอนกลางคืน หรือบางคนเขาก็จะเอาไปย่างกินกันเองบางคนก็ชอบแบบ เตาถ่านเขาก็ทำถ่านขึ้นมาเองแล้วก็เขาก็ย่างกันเองอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คือเราอยากกินมากแล้วมันเป็นช่วงถือศีลอดใช่ไหมเราจะมาย่างโอ้เตาถ่านควันขโมงไปบ้านนู้นบ้านนี้ก็บาปนะคะ <laughs> พูดเลยแต่ว่าเราก็กินอยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาควันอะไรมันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่ว่าตับนะเวลาที่เราย่างเขาก็จะเอามันแกะใช่ไหมทุกคน ย่างไฟแล้วก็มันก็จะมีมันเยิ้มออกมาแล้วเขาก็จะเอามาแตะแตะแตะที่ตัวของตัวตับมันก็จะให้รสชาติแบบ มันๆนิดนึงแล้วก็แบบหวานๆอะไรเงี้ยเค็มๆนิดนึงโอ้ยมันเลิศมันเข้ากันแล้วเวลาย่างมันแกะควันมันจะขโมงไปทั่วเลยก็จะกลิ่นหอมมากหอมแกะอะไรเงี้ยแต่บางคนที่ไม่ชินกับ กลิ่นแกะเนื้อแกะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบรู้สึกว่ามันค่อนข้างกลิ่นแรงแต่สำหรับเบลก็คือกินไปแล้วจ้ะกินมันฮอดแกะฮอดคนไปละกินฮอดคนฮอดแขกไปละ <laughs> จากตับแกะจับคนกินแม่นเบิดละ <laughs> ตับผัวนี่แห้ง หวานคักหวานย่อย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 ไปละ <laughs> เราก็ได้ซื้อสิ่งที่เราต้องการแล้วนะทุกคนเราก็ขับรถมาเบลจะไปซื้อพวกขนมพวกอะไรที่ซูเปอร์ด้วยเพราะว่าอีกวันสองวันนี้ก็คือเขาจะมีวันหยุดยาวเนาะมันก็จะประมาณ 4-5 วันร้านขายของก็จะไม่ค่อยเปิดก็เลยจะไปซื้อไว้ก่อนขับรถผ่านช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเริ่มออกผลไม้ก็เริ่มขึ้นลูกอ่อนแอลมอนด์นะทุกคนสีเขียวๆที่พ่อค้ากำลังตักให้เราทุกคนเป็นลูกอ่อนของแอลมอนด์คนอิหร่านเขาจะเอามาล้างแล้วก็เอามาจิ้มกับเกลือเกลือเฉยๆนะทุกคนก็มันก็จะให้รสชาติแบบอร่อยเหมือนเรากินมะม่วงอ่ะเหมือนเรากินมะม่วงลูกเล็กๆอ่ะนั่นแหละแต่ไม่ต้องปอกเปลือกอะไรก็คือกัดจิ้มเกลือแล้วก็กัดได้เลยเบลนะเบลชอบเอาทำพริกเกลือแล้วก็เอาไปจิ้มเบลชอบไอ้ลูกเขียวๆที่เป็นเนี่ยมันจะเป็นรสชาติออกเปรี้ยวเปรี้ยวมากๆเปรี้ยวเหมือนมะยมเลยนะทุกคน
ลูกอ่อนของแอลมอนด์นะทุกคนพ่อบ้านซื้อมา
ถ้าเราซื้อไปแล้วเราเอามาตำใส่กะปิใส่น้ำปลาร้าอะไรเงี้ยเหมือนเราตำมะยมนะ
เอาไปกินกับไอ้เกลืออร่อยอร่อยนี่
อันนั้นก็คือแบบอู้เลิศภาคไปนี่น้ำลายย้อยไปนะทุกคนมันเปรี้ยวมันอร่อยมันกินแทนมะยมได้เลย
มันจะเป็นเหมือนมะม่วง อ่อนๆอ่ะ คล้ายๆแต่มันเป็นลูกอ่อนของ
แล้วรสชาติคล้ายกันมาก
แอลมอนด์
มีเม็ดอยู่ข้างใน
แอลมอนด์ที่มันยังไม่แก่เนี่ยเขาก็มาเอามาขายเอาลูกอ่อนมันมาขายเดี๋ยวจะไปตำ
เวลาที่มันสุกมันจะออกเป็นสีเหลือง เหลืองแล้วมันจะหวานแต่ตอนที่มันยังเป็นสีเขียวเนี่ยมันเปรี้ยวเปรี้ยวแบบ
เกลือแล้วก็ กับอันนี้นะทุกคน
กินแทนมะยมได้เลยทุกคนอร่อยมากแล้วเม็ดแอลมอนด์นะ
บ้านพาแวะมาซุปเปอร์อีกแล้วทุกคน
เขาขายกิโลละ เท่าไหร่อ่ะ
มาซุป
1 กิโลเขาขาย 80 บาทมีลูกเล็กลูกใหญ่ลูกใหญ่เขาก็จะมันก็จะแก่แล้วก็จะขายประมาณ50
เปอร์อีกแล้วใส่เสื้อตัวใหม่แล้ว
บาทแต่ว่าลูกเล็กก็จะประมาณ80โลละ80เขาก็จะขายประมาณนี้แต่ลูกอ่อนๆลูกเล็กๆน่ะมันอร่อยกว่าลูกใหญ่ ลูกใหญ่มันจะค่อนข้างแก่แล้วมันต้องเปลือกมันค่อนข้างหนาแล้วมันก็จะไม่อร่อยเท่าไหร่แต่เราเบลกับพ่อบ้านนะชอบลูกเล็กมากกว่าก็เลยซื้อโลละ80มาซื้อมาครึ่งกิโลนะไม่ได้ซื้อมากิโลหนึ่งก็จะซื้อมาพอกินแหละซื้อมาแบบพอให้เราแบบหายอยากอะไรประมาณนี้กินแล้วก็หายอยากแค่นั้นก็พอไม่ได้อะไรมากมายเนาะคือซื้อเม็ดแอลมอนด์อ่อนเสร็จแล้วเราก็ขับตรงมามันก็จะมีร้านซูเปอร์ที่เราเคยมานั่นแหละทุกคน เบลกับพ่อบ้านก็มาซื้อพวกขนมพวกน้ำเวลาที่เราไปปิกนิกอะไรข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องไปแวะซื้อขนมเพราะแวะซื้อตามขนมตามซุปเปอร์ตามบนเขาอย่างเงี้ยคุณพระราคานี่แอบแรงมากคูณ5ได้คูณเลยจากคูณ100ได้คูณค่ะ คือเขาจะคูณแบบไม่ ภาษีรัฐบาลไม่ได้มาเยี่ยมไม่ได้มาตรวจสอบเขานะคะเขาคูณไปเลยค่ะแล้วเห็นหน้าเราเนี่ยคิดอยากคูณพันก็คูณค่ะคือราคาขนมเนี่ยมันห่อละ10 บาทใช่ไหมไปบนนู้น50ก็มีนะคะ100ก็มีนะคะก็คืออันนี้100นี่พูดโอเวอร์แต่50นะมีแน่นอน คือพ่อเบลกับพ่อบ้านนะตอนที่ว่าขับรถเล่นไปกันทางไป จะไปทะเลใช่ไหมล่ะแล้วคราวนี้พ่อบ้านก็เลยจอดแวะปั๊มน้ำมัน แล้วน้องอดินนะอยากกินขนมเค้กแล้วเบลก็ไม่ได้ซื้อมาจากที่บ้านก็เลยโอเคเราก็เข้าไปในซูเปอร์กันตรงปั๊มน้ำมันทุกคนเหมือนมันเป็นที่ปั๊มจอดรถอะที่จอดรถจุดพักรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปซื้อทุกคนซื้อขนมมาขนมปังอะมาประมาณ4ห่อแล้วก็น้ำ3ขวดเนาะน้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้วก็น้ำอัดลมนั่นประมาณน้ำผลไม้ไม่ใช่น้ำอัดลมประมาณ2ขวดหมดเงินไป100คุณ พ่อบ้านนี่นางบอกอู้ ว่ามันนานี่ตึงคักแล้วตึงคักก็อีกขาด จัดปัดยักแต่มันสิขาดเครื่องออกนานี่มู่หน้าผัวเบลนี่ตึงมากแล้วนางก็บ่นว่าทำไมไม่ซื้อมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยเบลก็เลยว่าเออก็ซื้อไปเลี้ยวก็ช่างมันเถอะต่อไปเวลาที่เราจะมาเราก็ซื้อเตรียมพร้อมไว้เลยอะไรเงี้ยก็คือเราก็มีประสบการณ์แล้วทุกคนคืออะไรเราก็ซื้อเตรียมไว้เลยแล้วน้ำแข็งนะที่อิหร่านเราไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายเบลก็เอาขวดน้ำนั่นแหละขวดน้ำเล็กๆเอาไปอัดน้ำแข็งเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้มันก็จะเป็นน้ำแข็งนั่นแหละเราก็จะได้น้ำเย็นเวลาที่เราออกไปปิกนิกข้างนอกมันก็จะไม่วุ่นวายเราห่อไปเองเราจะคุ้มค่ากว่าเราไปซื้อ เพราะว่าไปซื้อบางทีเราไปบ่อยอย่างเงี้ยมันเปลืองนะทุกคนมันเปลืองมากๆเลยเราก็เก็บเงินไว้อย่างอื่นดีกว่าเนาะเราก็ซื้อของเสร็จอะไรเสร็จพ่อบ้านก็ได้เค้กมา2กล่อง1 กิโลครึ่งเลยนะทุกคนนางก็ไปเอาเค้กมานางบอกว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหมด เขาเรียกอะไรเสร็จสิ้นของการถือศีลอดเขาก็จะกินเค้กดื่มชากินข้าวเลี้ยงอาหารกันแต่ว่าเราครอบครัวเราก็ไม่ได้ไปบ้านแม่ย่าไปอะไรไงแต่เบลเองกับพ่อบ้านก็ไม่ได้ถือศีลอดอะไรด้วยก็เลยกินแค่เค้กกันกินแค่น้ำชาก็ทำกับข้าวอันนี้แหละ ก็เลยเลือกกันว่าเดี๋ยวจะทำปิ้งย่างกันเบลก็ได้ตับมาตอนแรกพ่อบ้านว่าจะซื้อตับแกะตับอะไรนางก็เลยบอกว่า ในแพ็คนั่นน่ะตับแกะมีแค่ฝ่ามือเดียวเท่าฝ่ามือน้องอดินส่วนมากก็จะเป็นพวกปอดพวกอะไรเงี้ยซื้อมาก็ไม่กินกินไม่ได้นางก็ไม่กินอยู่แล้ว ก็ไม่กินนะก็เลยไม่ซื้อนางก็เลยไปเลือกซื้อตับวัวดีกว่าเบลก็เลยบอกว่าถ้าจะซื้อตับมาจะกินกับอะไรจะกินกับขนมปังหรือจะกินกับข้าวเบลก็ถามอย่างนี้นางก็เลยบอกว่ากินกับข้าวก็ได้อะไรเงี้ยกับขนมปังก็ได้เบลก็เลยว่างั้นเอาที่คุ้มค่าที่สุดงั้นก็ซื้อตับวัวเดี๋ยวฉันจะหมักแบบสไตล์แบบไทยแล้วเอาไปปิ้งย่างแบบไทยแลนด์มันก็จะเลิศมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยที่พี่แก้วพี่ FC เอามาฝากที่โรงแรมนะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้น้ำจิ้มแจ่วมารสชาติแบบเลิศๆๆให้10เต็ม10ไปเลยอร่อยมากขอบคุณมากๆนะคะ คือก็มีน้ำจิ้มแจ่วอยู่ใช่ไหมแล้วเบลคนนี้เบลก็เลยบอกพ่อบ้านเดี๋ยวจะเอามาหมักแบบนี้แล้วก็ย่างพ่อบ้านนางก็กินง่ายอยู่ง่ายนางก็โอเคโอเคขอแค่ไม่เผ็ดแค่นั้นนางกินได้ก็เลยแบบมาเอามาหมักนี่แหละเบลก็หมักใส่น้ำมันหอยใส่ผงปรุงรสผงเกลือใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊วอะไรประมาณนี้ก็จะหมักแบบประมาณนี้เลยแล้วก็จะเอาไปย่างกันนะทุกคน แล้วถ้าเราย่างแบบนี้มันก็ง่ายมันเราไม่ต้องไปจุดไฟอะไรอย่างนี้ไงเราก็ไม่ต้องไปก่อฟืนก่อไฟให้ควันมันขโมงให้เพื่อนบ้านมาด่าเอาเนาะก็จะกินแบบนี้ควันอยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้ขึ้นมาอะไรมากมายนะทุกคนเวลาที่เราย่างในเตากระทะตอนแรกนะเบลว่าจะย่างแบบเอาเตาปิกนิกมาแล้วก็เอาทำเป็นเหมือนหมูกระทะที่เป็นกระทะ ของไทยที่เป็นหมูกระทะนั่นแหละก็ตอนแรกก็จะย่างแบบนี้เอาน้ำซุปใส่อะไรเรียบร้อยทุกคนเตาแก๊สขิดจ้าล่าสุดผัวเบลอยู่บ้านไม่รู้เป็นอะไรอุ้ยพังไปหลายอย่างมากแล้วเตาแก๊สนี่นะเบลเอาตอนแรกก่อนที่เบลจะไปเนี่ยเบลเอาถุงพลาสติกนะคลุมไว้ไม่ให้น้ำมันเข้าไม่ให้เวลาฝนมันสาดเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะโดน เตาแก๊สใช่ไหมแล้วหัวแก๊สอะมันจะพังแล้วคราวนี้พอเบลกลับมาก็เห็นว่าหัวถุงพลาสติกไม่ได้ห่ออยู่แล้วแล้วคราวนี้พอเราเอาไปจุดจ้า อย่างที่เบลคาดการไว้ไม่มีผิดก็คือหัวแก๊สพังไปแล้วค่ะทุกคนแล้วเวลาที่หัวแก๊สพังมันจะปิดไม่สนิทแล้วแก๊สมันจะออกมาใช่ไหมควันมันไฟมันก็ลุกอยู่ด้านข้างข้างเตาแก๊สดีมันไม่ระเบิดนะทุกคนพ่อบ้านก็คือแบบรีบปิดแล้วคราวนี้เราก็เลยว่าเราปิดให้มันสนิทเดี๋ยวเราเอาไปให้ช่างดูแล้วกันว่าเขาทำอะไรได้บ้างถ้าทำไม่ได้เราก็จะไปซื้อใหม่เนาะคือย่างไปสักพักนี่ก็คือเริ่มมีไฟแล้วเบลก็เลยแบบปิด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 แล้วก็เลยไปเอากระทะที่มันเป็นกระทะไฟฟ้าสีดำๆที่เบลเคยเอามาปิ้งย่างแต่มันไม่มีแบบที่ใส่น้ำซุปแค่นั้นเองตอนแรกเบลว่าจะย่างแบบใส่น้ำซุปแล้วก็เอาไข่มาใส่น้ำซุปลวกผักลวกอะไรกินกับน้ำจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะกินแบบนี้แต่ว่าคือเตาแก๊สเราไม่ให้ความร่วมมือมันขิดไปแล้วจ้ะก็คือแม่ไม่อยู่บ้านพ่ออยู่บ้านเหมือนพ่อตีอ่ะทุกคนเหมือนพ่อตีเตาแก๊สร้องไห้แบบขอลาตายดีกว่าแบบพังไปเลยจ้าล่าสุดเตาแก๊สก็ขิดไม่ใช่ต่อต้นไม้เบลขิดนะทุกคนเตาแก๊สก็ขิดจ้าผัว วันที่เบลกลับมาที่เราปิ้งย่างกันมันยังปิ้งได้อยู่นะทุกคนมันก็ยังทำได้อยู่ แต่ว่าพอมากินรอบสองก็คือไม่รอดไม่รอดเลยทุกคนไม่รอดนางตายแล้วนางขิดแล้วเนี่ย ไฟมันลุกขึ้นมาเนี่ยก็เลยปิดไว้ดีกว่า ปิดไว้ดีกว่า เดี๋ยวว่ากลัวมันไอ้นี่เนาะแต่มันก็ไม่ได้เป็นระเบิดระบงระเบิดอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคนเราก็เลยปิดไว้ดีกว่า แล้วก็นี่แหละยกลงแล้วก็เอาไปเก็บนะคะเพราะว่าไปเก็บแล้วเราเอาเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเรามาปิ้งดีกว่ามันง่ายกว่าเยอะเนาะวันนี้กินปิ้งย่างกันนะทุกคนก็จะเป็นเน้นตับเป็นหลักเนาะทุกคนเน้นตับเป็นหลักบำรุงเลือดเป็นหลัก ก็คืออยากกินมานานแล้วแต่ว่าพ่อบ้านนางก็ไม่มีเพื่อนกินนางก็เลยไม่ค่อยไปกินแล้วก็รอให้ลูกให้เมียกลับมาก็มากินพร้อมกัน แต่ตอนแรกก็ว่า จะไปตอนกลางคืนกัน แล้วคราวนี้ก็พ่อบ้านนางก็ขี้เกียจไม่อยากไปแล้วไปทีมันก็หมด200-300นะเราไปซื้อมาเนี่ยเรากินได้เป็นรอบสองรอบเลยนะตับเนี่ยที่เราซื้อมา แล้วก็แบ่งกินได้สองรอบมันก็คุ้มกว่ากันพ่อบ้านก็จะนางก็จะเน้นคุ้มแบบนี้แล้วก็โอเค อะไรก็ได้เราไม่ไปก็ไม่เป็นไรแล้วก็กินอยู่ที่บ้านเนาะคือถ้าเป็นช่วงถือศีลอดมาหมดเขาเรียกอะไรอ่ะสิ้นสุดการถือวันถือศีลอดนะ คนอิหร่านนะทุกคนเบลเคยครั้งหนึ่งที่เบลแต่งงานเข้ามาใหม่ๆเนาะเบลก็ถือศีลเหมือนกันเนาะถือศีลอดเหมือนกันพ่อบ้านก็ถือศีลแม่ย่าก็ถือศีลวันสุดท้ายที่แบบเราจะออกรอมฎอนใช่ไหมก็จะเป็นการเลี้ยงข้าวเนาะตอนแรกเบลก็ไม่รู้หรอกพี่สาวก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านเนาะตอนนั้นก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรนะทุกคนเราก็เป็นสะใภ้ใหม่เว้ยจะไปถ่ายคลิปก็กลัวเขาว่าเอาเนาะกลัวเขาว่าไอ้สะใภ้คนนี้ทำไมรุงรังจังเลยเราก็เลย ไม่ถ่ายเราก็เลยแบบอดใจไว้ก่อนนะทุกคนเบลก็อดใจไว้ก่อนเบลก็เรียนรู้ไปสะสมประสบการณ์ไปว่าเขาทำอะไรบ้างที่นี่เนาะพี่สาวก็จัดกับข้าวหลายอย่างเลยในบ้านแล้วก็แกก็ชวนแบบญาติพี่น้องมาบ้านพี่สาวเนาะก็จะมารวมตัวกันกินข้าวที่วันที่เราออกรอมฎอน พี่สาวบอกว่า ก็จะเป็นการที่เราจะได้บุญมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยกับการถือศีลอดที่เราชวนเวลาที่เราคนเขาถือศีลแล้วเขาหิวมากๆแล้วเราชวนเขามากินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการได้บุญจากพระเจ้ามากขึ้นนะคะพี่สาวเป็นบอกประมาณนี้นะทุกคนแล้วพี่สาวก็ชวนนี่มาเราไม่ได้ชวนคนอื่นนะเราก็ชวนแค่ญาติๆเนาะพี่สาวก็จะชวนญาติป้าน้องสาวของแม่ย่าอีกคนนึงแล้วก็ ลูกหลานของ นี่แหละลุงอะไรนี่แหละก็มาแล้วก็เบลแม่ย่าแล้วก็ ใครอะผัวเบลนี่แหละประมาด้วยกันก็กินข้าวอยู่บ้านพี่สาวเนาะเขาก็จะวันที่เขาออกศีลหรือว่าหมดรอมฎอนอย่างเงี้ยเขาก็จะไปกินข้าวรวมตัวกันกินข้าวบ้านญาติอะไรประมาณนี้คันการถือศีลเขาก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่า ทุกๆปีที่เบลย้ายออกมาอยู่ที่อยู่กันเองกับพ่อบ้านก็ไม่ได้ไปก็ไม่ได้อันนี้แล้ว กว่าเบลจะถือศีลนะเบลก็มีลูกไม่ได้ถือแหละไม่มีลูกมีลูกคนนี้ให้นมไม่ได้ถือแหละพ่อบ้านเองก็เป็นลมบ่อยแล้วก็เป็นลมบ่อย 7-8 รอบแล้วก็เลยพาไปหาหมอหมอก็เลยบอกเอายาโรคหัวใจมาให้กินพอเอายาโรคหัวใจมาให้กินก็แบบดีขึ้นนิดๆหน่อยๆใช่ไหมแต่ว่าก็พยายามไม่ให้เหนื่อยนางก็เลยตัดสินใจว่า ต่อไปนางก็จะไม่ถือศีลแล้วเพราะว่าถ้าถือไปนางก็แบบเป็นลมหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยไม่ถือดีกว่าแล้วบวกได้เบลมีลูกให้นมลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือไม่ได้เราก็เลยไม่ได้ถือกันกลับมาจากข้างนอกกว่าจะเตรียมของกว่าจะซื้อของเสร็จกว่าจะกลับมาถึงนะทุกคนก็คือหิวกันมากๆเบลกับพ่อบ้านก็คือหิวจนตาลายอ่ะแล้วไหนเบลก็จะมาหั่นของหั่นอะไรอีกแล้วแบบหมักเนื้อแล้วจัดของเตาแก๊สก็มาขิดไปอีกก็มือสั่นไปเลยจ้ากับผัวแต่เบลอะเบลอยากกินส้มตำด้วยอยากกินปิ้งย่างด้วยเบลก็เลยจัดมาสองเลยเบลก็เอาทั้งส้มตำทั้งปิ้งย่างกินให้มันคู่กันไปเลยทุกคนคือมันหิวมากหิวแบบตาลายเลยอ่ะหิวหิวหิวจริงๆคือคนให้นมลูกมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือมันเป็นเพราะตัวเราเป็นเพราะตัวเราเนี่ยแหละไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอก <laughs> เรากำลังวัยเจริญอาหารวัยกำลังเติบโตทุกคนวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ